สวัสดีครับ ระหว่างสิ่งที่เราเป็นจากข้างในกับสิ่งที่คนอื่นมองเห็นจากภายนอก คุณคิดว่าอะไรสำคัญมากกว่ากัน มันสำคัญพอกันครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวที่ 6 การเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก ผม Chaithanan Jandeenontapat เจ้าของเพจ Salaryman Homestay วันนี้มีใครคิดบ้างครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าการแต่งกายเนี่ยไม่สำคัญ เราแต่งตัวยังไงก็ได้ ผมจะบอกให้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างสิ่งที่เราเป็นจริงๆกับความสามารถจากภายในของเรา กับรูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยมันสำคัญพอๆกัน เพราะว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเปิดปากพูดอะไรออกมา สิ่งที่คนเห็นก่อนก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเรา และการแต่งตัวให้ดีถูกกาลเทศะหรือว่าเหมาะสมต่อสถานการณ์ มันมีผลต่อชีวิตของเรามากมายเลยครับผม คนบางคนนะครับคิดว่าเราจะแต่งตัวดีก็เพราะต่อเมื่อวันที่มีโอกาสสำคัญ หรือว่าวันที่มีเหตุการณ์สำคัญกับชีวิตเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วนะครับ อยากให้คิดว่า เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่ เราจึงต้องแต่งตัวให้ดีอยู่ตลอดเวลา และการแต่งตัวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก มีผลต่ออารมณ์และการเปลี่ยนแปลงของเราอย่างไง ทุกๆคนคงเคยเป็นนะครับ อย่างเช่นวันที่เราไปงานเลี้ยง งานแต่งงาน หรือว่า กินดินเนอร์หรูๆ เราจะแต่งตัวดีขึ้นเป็นพิเศษ และพอเราแต่งตัวดีขึ้น เรารู้สึกยังไงครับในวันนั้น เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้น และเราจะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เห็นไหมครับ การแต่งตัว การเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย มีผลต่ออารมณ์เราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว แต่คราวนี้นะครับ พอพูดถึงเรื่องการแต่งตัวนะครับ คนบางคนก็จะมองว่าเฮ้ย ฉันต้องไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือเปล่า ฉันต้องซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยครับผม ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกยังไงนะครับ เริ่มต้นง่ายๆเลยฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะในบางครั้ง ลองถามเพื่อนรอบข้างดูก็ได้ครับว่าคุณเนี่ยแต่งตัวเหมาะสมกับสถานที่นั้นหรือเปล่า หรือคุณแต่งตัวเหมาะสมกับคนที่คุณกำลังไปพบเจอหรือเปล่า หรือถ้าคุณคิดว่าคุณแต่งตัวถูกกาลเทศะอยู่แล้ว ให้ลองเปลี่ยนสีเสื้อดูครับผม การเปลี่ยนสีเสื้อก็มีผลต่ออารมณ์ของคุณเช่นกัน วันไหนที่เราใส่เสื้อสีดำ สีครึ้มๆ สีน้ำเงินนะครับ มันจะดูไปทางการและมันจะดูนิ่งดูขรึมขึ้น แต่ถ้าวันไหนนะครับ เราแต่งตัวสบายๆ เสื้อผ้าสีสันสดใสมากขึ้น ลุคของเราเวลาที่คนอื่นมองมา ก็จะดูมีสีสัน ดูเฮฮาเข้าหาง่ายมากขึ้น คุณก็ลอง เช็คดูว่ายังมีอะไรบ้างที่คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชุดเสื้อผ้าของคุณเอง ให้มันดูดีหรือเหมาะสมกับกาลเทศะมากขึ้น อย่างที่ผมบอกไปครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมรับโอกาสนั้นอยู่เสมอ ผมมีเรื่องเล่าของนักมายากลคนหนึ่งครับ นักมายากลคนนี้อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อก่อนนะครับก็เป็นแค่นักมายากลข้างถนนธรรมดา หาเช้ากินค่ำไปวันๆ แต่วันนี้นะครับเขาเริ่มคิดใหม่ได้ เอาเงินเก็บที่มีอยู่น้อยนิดนะครับ ไปลงทุนซื้อเสื้อผ้าใหม่และวาง position ตัวเองใหม่ว่าตัวเองนะครับจะเป็นนักมายากลสำหรับคนชั้นสูงเท่านั้น เพียงระยะเวลาไม่นานครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาก็เปลี่ยนไปจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ท้องถนน ก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากขึ้น บุคคลที่ร่ำรวยมากขึ้น และสุดท้ายนะครับ นักมายากลคนนี้ก็เปลี่ยน position ตัวเองจากนักมายากลข้างถนน กลายเป็นนักมายากลสำหรับบุคคลที่มีชื่อเสียงและบุคคลที่ร่ำรวยเท่านั้น เห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยนการแต่งตัวนะครับ โอกาสหรือชีวิตเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน ขึ้นอยู่ว่าวันนี้นะครับ คุณอยากแต่งตัวหรือเปลี่ยนแปลงไปแนวไหนแค่นั้นเอง ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นที่เปลี่ยนสีเสื้อผ้าก่อนก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้สวิตช์แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวที่ 6 การเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก จบลงเพียงเท่านี้ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นสวิตช์แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวที่ 7 เป็นตัวสุดท้ายแล้ว จะเป็นอะไร ฝากติดตามในสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ